นี่อันนี้ก็คือผมแบบว่าก่อน ที่จะไปยืดซ้ำรอบนี้กำลังแบบว่าปรับสภาพเส้นผมอยู่ สวยเก๋ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำผมกันนี่ อันนี้ก็คือผมก่อน ที่จะไปยืดซ้ำรอบนี้เพราะว่าหัวมันแบบมันขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันก็เซ็ตทรงอะไรแบบไม่ได้มันมันยากอะทุกคนเห็นไหมนี่ปลายผมก็คือเป็นที่มีน้ำยายืดเก่าอยู่ ประมาณนี้ค่ะ before ว้า ตอนนี้ก็คือกำลังแบบว่าปรับสภาพเส้นผมอยู่นี่
หลังจากล้างผมสระผมแล้วก็ปรับสภาพเส้นผมไปแล้วนะคะ ก็มาลงน้ำยายืดกันเลยนะคะ ช่างก็จะค่อยๆลงให้ทีละช่อทีละช่อนะคะ จนครบทั้งหัวเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นการนั่งรอให้น้ำยายืดเนี่ยทำงานกับเส้นผมค่ะ
อันนี้ก็คือกำลังล้างผมรอบแรก คือมาทรีทเมนต์ไว้อีกรอบหนึ่งก่อน
หลังจากล้างผมนะคะ ที่เราลงน้ำยายืดไปแล้ว แล้วก็มีการหมักทรีทเมนต์ไปแล้วเนี่ยพลอยรู้สึกว่าผมมันมีความตรงขึ้นเนาะเพื่อนๆเห็นไหม คือตรงโคนผมมันไม่แบบหยิกหยองแล้วอะแล้วช่างเขาก็จะมาเป่าผมให้เรานะคะ เป่าผมให้แห้ง แล้วก็มีการหนีบผมนะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยตรงที่สุดเหมือนกับว่าล็อกความตรงความยืดเอาไว้อะค่ะ แล้วช่างเขาก็จะลงน้ำยาโกรกนะคะ เพื่อเป็นการล็อกผมให้ตรงขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นการแบบบำรุงเส้นผมด้วย น่าจะประมาณนั้นนะคะ ก็ลงไปทั้งหัวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ แล้วเราก็นั่งรอเพื่อที่จะไปล้างผมอีกรอบนึงค่ะ ชอบฟังเสียงที่เขาทำแบบนี้มากเลยอะเหมือนโรคจิตล้างผมเรียบร้อยก็จะมาไดร์ผมแล้วก็หนีบผมนะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยล็อกอยู่แบบนี้ไปอีกสามวันเลย
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการยืดผมวันนี้ของเราก็คือ นี่ผมแบบสรวยสวยเก๋เหมือนไม่เคยเป็นหมูหยองมาก่อนนะ อันนี้คือโคนดำมากเดี๋ยวเราจะทำสีหลังจากที่เรายืด ประมาณหนึ่งเดือนถามมาแล้วแหละคือสามารถทำสีได้แผนไว้ก็คือว่าย้อมแบบโฟมอ่ะให้มันไม่เป็นชั้นแยกกันจนน่าเกลียดขนาดนี้เนาะแล้วเดี๋ยวอีกสามวันที่พลอยสระได้เนี่ยพลอยจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะว่าหลังที่พลอยสระเองเนี่ยผมมันเป็นยังไงบ้าง
และนี่ก็คือวันพุธนะคะ วันที่เราเนี่ยจะสระผมได้แล้วพลอยไปยืดมาวันอาทิตย์เนาะก่อนที่จะไปสระคือมันยังมีความตรงทุกอย่างดีอยู่ แต่ว่าหัวมันมากมันหัวมาก เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราสระแล้วก็เป่าแล้วเนี่ย ผมจะเป็นยังไงนะคะ มันจะมีบางส่วนที่ยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย ตรงแบบปลายๆนี่นะคะ ก่อนที่จะเป็นสองอาทิตย์ณปัจจุบันเนี่ยพลอยมีการสระผมมาเยอะมากๆ คือพลอยสระผมมาประมาณสิบกว่าครั้ง ซึ่งมันเกินอัตราที่คนคนหนึ่งจะสระผมในช่วงเวลาแค่สองวีคกว่า เพราะว่ามันมีช่วงที่พลอยไปทำงานด้วย แล้วก็มันต้องมีการเซ็ตผมไดร์ผมยีผมอาจจะสระได้คือวันนั้นพลอยกลับมาบ้านเนี่ยพลอยสระผมไปประมาณแปดครั้งอะเพราะแบบมันมันไม่ออกสักทีนึกออกไหมมันเป็นการทำลายเส้นผมเข้าไปที่สุดเลย แต่ว่ายังมีความเงางามเด้งดึงดังอยู่เลย พูดกันถึงเรื่องราคาบ้างนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมพลอยเนี่ยมันสั้นประมาณนี้เนาะ เพราะว่าพลอยได้ทำคลิปตัดผมด้วยตัวเองไปแล้ว ใครที่ยังไม่ดูก็ลองกลับไปดูคลิปของพลอยได้เลยนะคะ ปีนี้ที่พลอยยืดเนี่ยพลอยเสียเงินไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เขาบอกว่าเป็นการยืดเน้นตรงนี้แล้วก็จะแบบบำรุงให้ตรงปลาย แต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราให้แค่เจ็ดเต็มสิบคะแนนเท่านั้นเองอะเพราะว่ามันมีความยืดไม่ละเอียดอะข้างในตรงนี้มันก็แบบมีบางช่อที่เหมือนกับยังไม่ได้ทาน้ำยายืดตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะที่มันเป็นความหยิกๆอะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะผมเธอช็อตหรือเปล่าผมเธอไม่ดีไม่ใช่เขาทาน้ำยายืดให้เราอะไม่ครบทุกเส้นก็เลยทำให้แบบว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบโอเคขนาดนั้นนะคะแล้วก็หลังจากที่สระครั้งแรกเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าผมพอมันมีความแห้งมากหวียากกระด้างสุดๆนะคะแม้ว่าเราจะใช้เซรั่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้ผมดีขึ้นแต่นี่ก็คือพลอยใส่ทรีทเมนต์ในทุกๆการสระผมเลยนะคะแล้วก็หลังจากที่สระผมเสร็จเนี่ยก่อนเป่าผมนะคะพลอยก็ใช้ oil ด้วยนะก็ใช้ oil ของ L'Oreal อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีต้อง Miss Ong San ขี้เกียจหยิบมาก็คือเพื่อนน่าจะมี oil ใส่ผมที่ถูกใจกันอยู่แล้วนะคะควรจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับปลายผมให้มากที่สุดปีที่แล้วอ่ะผมพลอยสั้นประมาณนี้นะคะราคายืดอีกร้านหนึ่งอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทพลอยรู้สึกว่าร้านนั้นเนี่ยทำให้พลอยดีกว่าร้านนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีบางช่อที่เขายังทาให้เราไม่ละเอียดอยู่ แต่ว่าเหมือนตัวน้ำยาที่เขาใช้ให้เราอะเรารู้สึกว่าผมมันนุ่มมันลื่นมันสปริงตัวมันดีกว่าร้านนี้ ขั้นตอนหลักเลยก็อยู่ที่การบำรุงนี่แหละค่ะเพื่อนๆไม่ว่าเราจะไปทำเคมีอะไรมา ถ้าเราบำรุงผมดีบำรุงผมถึงนะคะ ผมเราก็จะสวยงามแน่นอนนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะถูกใจเพื่อนๆนะคะพลอยได้ลากยาวใช้ชีวิตหลังจากที่เรายืดผมไปแล้วก็สระผมไปอย่างหนักหน่วงนะคะ มาประมาณแบบครึ่งเดือนเลยนะกว่าจะทำคลิปนี้เสร็จให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถถามได้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้พลอยใช้ด้วยนะคะ ใครมีร้านไหนที่ราคาดีช่างทำดีใส่ใจอะไรเงี้ยคอมเมนต์กันได้ข้างล่างเลยนะคะเผื่อว่าพลอยแล้วก็เพื่อนๆที่รับชมอยู่เนี่ยจะตามไปนะคะ วันนี้พลอยใช้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย